แป๊บนึงครับมีคนหลุด
ใครหลุดอ่ะ
ไม่หลุดแถว
ปั๊บพูดด้วยปั๊บพูดด้วยปั๊บพูดด้วยเดินมาครับ
เทอรีมันปะ
ใช่ใช่
แต่ไกลเลย
อันนี้เฉิดคอลเลอร์มันนะผมมาร์กไว้นะเบลลี่เดิน
ข้างหลัง
บับเบิ้ลหมดพอดี
โอนะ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  จะมั่มเฟกเกตหน่อยเฟกเกตชาโลใน5 4 3 2 1ชาโลพอ รอรับรับรับอันนี้เฟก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 ชิบหายแล้วผม เตรียมชาโลนะชาโลใน5 4 3 2 1ชาโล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 สวย
สวย
เตรียมรับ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 รับรับเตรียมรับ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  อุ้ยเหี้ยโหลตาย รับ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 เลยโหรับเลยโหพูดออกมาพี่พูดออกมาแล้วโหไว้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 ยีรับเพื่อนหน่อยยีรับข้างหน้าหน่อยยีรับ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 หน่อยยีรับหน่อยยีรับข้างหน้าหน่อยยีรับข้างหน้าหน่อยมองมองมองน็อตมองน็อตมองมองมองน็อตมองน็อตน็อตน็อตใน5เสาอีเสาอีใน5 4 3 2 1เสาอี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 เอาให้ตายเอาให้ตายสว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 ยแล้วโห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 กิบิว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 
เอลิ
ไอติ้งเอลิ
เอลี่เอลี่โนโนโนรับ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 ไปโหรับไปโหรับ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 ไปโหแล้วมองมองเสาอีเสาอีใน5 4 3 2 1เสาอีจะโลเสาอีเสาอีจะโลจะโลจะโลสวยสวยแล้วน็อตน็อตมาน็อตเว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 มาแล้วโห โหไว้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 โห โอ้ ไอ้เหี้ยมานาผมไม่พอ
อินนะ
ตีตี
ผมต้องขอตีมานาแบบ โอ้ โอ้
ต้องไป
เราดีนั่นน่ะ
เดี๋ยวผมคอยไล่ให้ มันรอเสื้อเฮเลียนแล้วมัน
รับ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 ที่มันเอเฟกเฟกเฟกกันเขียน5 4 3 2 1เฟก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 เตรียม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 ชาโลชาโลเซาอีเซาอีใน5 4 3 2 1เซาอีชาโลเซาอีชาโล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  ชาโลชาโลเอาให้ตายเอาตายเอาตายโอเคไม่ตายไม่เป็นไรกลับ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 เดินนอนนอนเวมาเดินนอนเวมากลับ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 เดี๋ยวนี้เลยกลับเดี๋ยวนี้กลับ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 ทุกคนเลยพี่กลับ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 ระวังโดนโดนตัวนะล่ะโอ้รับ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 อุ้ยขัดสวยจัดขัดสวยจัดโอเคแล้วโอ้ โอ้เตรี ยมจะโล่นะเตรียมจะโล่ใน5 4 3 2 1จะโล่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 สวยสวยสวยแล้วถอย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 กลับมาถอยกลับมาถอยกลับมาถอยกลับมาก่อนถอยกลับมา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 มานาผมไม่พอเว้ยถอยกลับมาถอยกลับมาผมพูดได้ไม่ได้ผมพูดได้ไม่ได้โอ้ยโอ้ยโอ้ยรุดรุดด้วยนะอย่าลืมรุดนะ
ทำไม
โอ้ยโอ้ยต่อยออกโยมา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 
เฮ้ยแบบหลุดเลย
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนคุณยิ้มเหมือนคุณยิ้มถอยมาถอยมาเหมือนเดิมเหมือนคุณยิ้มถอยมา
เอลี่เข้าไป
โอ้
แบนบักบักแบนบักแบนบักบักบัก
โอ้ my god fuck
มาแล้วโอเคมาแล้วแบนมาแล้ว
เฟกหลักไปแล้วนะ
โอเคโอเค fake engage หน่อยเร็ว fake engage fake engage fake engage fake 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 เดี๋ยวนี้ fake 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 สวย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 มอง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 เซาเวสมองเซาเวสเซาเวสใน5 4 3 2 1เซาเวสตรงผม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 สวยสวยสวยแล้วโอ้พี่โอ้แล้วรอรับโอ้แล้วรอรับโอ้แล้วรอรับโอ้ไว้โอ้ไว้รอรับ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 คิวไปคิวไปรับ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 ไอ้เชี่ยอยู่แล้วผมไงรับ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 สวยสวยรับสวยรับสวยพุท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 มาพุทมาพุทมาพุทมามอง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 ในยีดิฟในยีดิฟพี่รับผมหน่อยรับผมหน่อยพี่รับผมหน่อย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 ในยีดิฟใน5 4 3 2 1ในยีดิฟในยีดิฟไว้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 สวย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 
อีแบบปากควายทั้งมึงทำไมเนี่ย
อย่าเพิ่ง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 
คิวไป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 เราไปมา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 รอรับนะรอรับรอรับรอรับนะรอรับนะรอรับนะรอรับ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 ก่อนรอรับก่อนรอรับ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 ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันคิวไปคิวไปเตรียมเตรียมเตรียมนอยเวทนอยเวทใน5 4 3 2 1นอยเวทไว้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 สวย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 ที่พวกนี้นี่กากจัดคิวไปคิวไป
เรียกพ่อมานะยังเลียดอ่ะไอ้เหี้ย
ไปไปไป
แม่
เลยครับ
มีคนแค้นครับหนึ่ง
อยากเจอไม่หาเย็ดแม่กูไม่เคยเห็นโผล่หัวมาสักไฟไอ้เย็ดแม่
เยลู ตึก
เฟกได้อยู่นะเฟกได้อยู่ใช่ไหม
ไอ้เหี้ยนี่ขำไอ้เหี้ยนี่ขำกบเกลื่อนความกากตัวเองไงควายไก่แม่มึงดีเหี้ย